อย่างของกระแตนี่คืองานพักยาวไปเลยยังไม่มีกำหนดมาหรือว่า
ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนมีถ่ายรายการ แล้วก็ด้วยความที่ช่วงนี้เราก็แบบมีกระแสอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีงานเหมือนรีวิวสินค้าหรืออะไรเงี้ย
อืม
จริงๆตอนนี้แต่ก็จะมีงานพรีเซนเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยมีการ
อืม
feat ด้วย
อืม
กับศิลปินท่านอื่น
อืม
เดี๋ยวเป็นโปรเจกต์แบบว่าเซอร์ไพรส์ค่ะ
อืม
ถ่าย MV เดือนนี้ค่ะ
แสดงว่า MV มันต้องยิ่งกว่า
คิด
MV ที่ผ่านมามะ
อ่า <laughs> เป็น
เพราะคนต้องคาดหวัง
อีกแนวหนึ่งค่ะ เป็นอีกแนวหนึ่งที่ทุกคนน่าจะยัง ไม่เคยเห็นกระแต feat กับคนนี้
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสาย dance หรือเป็นสายเสียง
dance ค่ะ dance ค่ะสนุกสนุกค่ะ
บอกได้ไหมว่าเป็นใครเหมือนว่าเมียว่าเขาเป็นดิโปรไฟล์เขาเป็นยังไง
เบอร์ไหนอะไรอย่างนี้
อ่าคืออันเนี้ยไม่ได้เป็นโปรเจกต์ของทางค่ายด้วยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจ้างแต่เป็นเหมือนพรีเซนเตอร์เลย
อ่า อ่า
ซึ่งอันเนี้ยทางเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอเซอร์ไพรส์ทีเดียวใช่ค่ะ
เออเซ็กซี่มา
ก็เป็นสไตล์เราค่ะ แต่ว่าก็มีความเป็นตัวเองใช่ อันนี้ก็เป็นงานแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะมันเป็นงานด่วนจริงๆช่วงนี้งานเข้ามาเยอะเลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้อง พักผ่อนกันก่อนออกมาก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่เพราะมันก็ไม่ปลอดภัยเนาะหนูก็เลยแบบว่า เหมือนยุ่งอยู่กับช่วง ทำงานในช่วงของนี้ก็คือทำธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ
อืมอืมอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็นเพราะกระแสจากภาพคู่กับแม่เราใช่ไหมมันเลยทำให้ทุกอย่างประเดประดังคือพุ่งดวงงานเราพุ่งขึ้นมาเลย
จริงๆ summer เนอะ
เออ
<laughs> ที่ผ่านมาเมษาพฤษภาก็ summer นิดนึงค่ะใช่
เออเออ แสดงว่าเป็นผลพวงมาจากภาพคู่ภาพนั้น มันเลยทำให้รู้สึกว่าดวงกระแตงานรุ่งเลย
จริงๆก็มาตั้งแต่ก่อนหน้านู้นเนาะกระแตก็แบบว่าช่วงนี้ก็จะเหมือนแบบรักสุขภาพรักหุ่นตัวเองก็จะมีความอยากอวดหน่อย
เออเออเออ
<laughs> เป็นปกติของแบบคนออกกำลังกายเหมือนแบบฉันเหนื่อยมาฉันขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ก็เป็น feeling นั้นแต่ทีเนี้ยแต่ก็เลยเหมือนไปทะเลรอบนี้อยากชวนคุณแม่ เพราะว่าจริงๆคุณแม่ก็แซบอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนวัยรุ่นนะคะ
เออ หลายคนว้าวกับหุ่นคุณแม่มาก
โอ้ยตอนแรกเขาก็เขินค่ะเขินมากตอนที่หนูไปก็ มีแบบ fitting ก่อน <laughs> คุณแม่ก็เขินเขาก็ไม่กล้าใส่เพราะว่าเขาก็เหมือนอายุเยอะเนาะเขาก็กลัวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวคนจะว่าแม่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรแม่เราสวยนุ้ย
เออ เออเออ
<laughs> ก็เพิ่มความมั่นใจให้คุณแม่คือเราก็แค่รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะแบบแม่ลูกใส่บิกินี่ก็ไปทะเลเนาะไม่ได้ไปเดินตามข้างถนนเราก็ไปทะเลมันก็ใส่ชุดว่ายน้ำได้มันก็ปกติเก็บไว้ดูอายุ80ก็ยังรู้สึกชื่นชมอยู่
เออเออ
แต่ว่าถึงเวลาถ่ายจริง
หลายคนบอกว่าคุณแม่ request เองว่าคุณแม่ถ้าจะถ่ายต้องใส่ชุดบิกินี่เองเลยเลือกเองด้วย
เขาก็เป็นจริงๆเป็นชุดบิกินี่ของหนูนะ
เออเออเออ
แล้วเขาเลือกแล้วเขาก็ลองกันอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เขินว่าโอ๊ยเดี๋ยวพุงแม่ออกหนูบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตุ้งให้
แต่พอถึงเวลาถ่ายจริงแม่ก็โพสต์แรงอยู่นะ
สู้มาก
เออ
โพสไม่เท่าไหร่ค่ะผมเต็มมากคือเปียยาวแบบฝรั่งมากแล้วก็ผิวเขาก็สวยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนให้เขาแบบหลบมุมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบสนุกเหมือนพี่สาวอะค่ะเหมือนเพื่อนสาวไปเที่ยวกันกับคุณแม่ก็แบบสนุกมากก็เลยจับถ่ายซะหน่อย
อืมแต่ของเราเองก็ต่อเนื่องความเซ็กซี่มาเลย3
ใช่ค่ะ
เดือนเต็ม
ค่ะก็เป็นช่วงที่เหมือนหลายๆคนอยู่บ้านอาจจะแบบทานเยอะแต่เราอยู่บ้านแล้วเราเหมือนไม่ได้ทำงานแล้วมันเหมือนเราเป็นคน hyper เราก็เลยได้ออกกำลังกายเต็มที่ค่ะเพราะตอนที่เวลาหนูออกงานน่ะหนูจะนอนน้อยใช่ไหมหนูก็ไม่ค่อยจะได้ออกกำลังกายเพราะว่าร่างกายสำคัญถ้าออกกำลังกายแล้วนอนนอนน้อยสุขภาพไม่ดีมันจะยิ่งทรุดอะค่ะพอเราอยู่บ้านเรานอนเต็มที่เลย <laughs> ตื่นมาไม่รู้ทำอะไรก็ฟิตเนส พอมันแบบช่วงนี้ฟิตก็เลยอยากจะแบบโชว์ความ เหนื่อยสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่วายมี
แต่เห็นว่าของคุณแม่นี่คือฟิตทั้ง7 วันเลย
แม่แบบว่าขยันมากหนูยังว่าเข้าฟิตเนสอาทิตย์ละ2-3ครั้งคุณแม่นี่คือเช้าเย็น <laughs> ใช่เขาแบบ
โอ้
ลดเยอะมากเลยค่ะลดลงเยอะเกือบ10
เออ
โลนะคะเหลือแค่ทำให้กระชับขึ้นค่ะเพราะคุณแม่แบบเก่งมากเลยตอนเย็นไม่ทานอะไรเลยค่ะทานแต่น้ำ แล้วก็แบบดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี้คุณแม่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมแล้วเพราะว่าสวยด้วยการออกกำลังกายแล้วเนี่ย
ใช่ ตอนนี้เขาขออย่างเดียวเขาบอกว่าเนี่ยหนังท้องแม่มันไม่ตึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ตามอายุค่ะก็เป็นปกติใช่
อ่ะแล้วมีแผนจะไปทำให้คุณแม่เหรอหมายถึงว่าเก็บหนังหน้าท้องเลยเหรอหรือยังไง
อ๋อ <laughs> ไม่มีค่ะใช่เขาแค่แบบอยากรู้ว่าทำยังไงให้มันกระชับหนูต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือด้วยอายุอะค่ะแบบบางทีแบบเขาเคยน้ำหนักเยอะแล้วพอลดลงมันก็จะมีการ เหี่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นปกติแต่ว่ากว่าจะให้มันตึงได้มันก็ต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อย่างนี้ไปไหนมาไหนมีคนทักไหมว่าเป็นพี่สาวไม่ได้เป็นแม่เราอะ
คนไม่ค่อยเชื่อว่าเป็นแม่ละค่ะ <laughs> แบบบางทีไปงานอย่างเงี้ยหนูแนะนำอ๋อนี่คุณแม่ค่ะเขาก็จะแบบ
เออ
คุณแม่คือแม่จริงๆใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าเราเรียกแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่บอกแม่จริงค่ะ <laughs> ก็แบบวัยรุ่นวันนี้ก็คือยังใส่ รองเท้าผ้าใบกางเกง Adidas อะไรอย่างเงี้ยคือแม่จะเป็นคนแบบไม่ยอมแก่เลยใช่ค่ะ
ทีนี้นอกจากกระแสชื่นชมแล้วมันก็จะมีกระแสพวกจับผิดจับอะไรเงี้ยที่เราเจอดราม่าตลอด
อืม
เป็นไงบ้าง
เรื่องชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่โป๊เกินเบอร์แล้วอะไรอย่างนี้เป็นโป๊ไปเลยไม่ใช่เป็นแนวเซ็กซี่แล้ว
อืม ก็โป๊ค่ะ <laughs> ก็ยอมรับว่ามันโป๊เพราะว่าถ้า มุมมองเขามองว่าโป๊ก็ต้องโป๊ค่ะ
อืม
หนูเชื่อว่าทุกคนมีหลายมุมมองค่ะก็
นี่
ไม่สามารถที่จะให้
ที่ความหวังของเรา
ใครรู้สึกไปกับเราได้เพราะตัวเราไม่ได้รู้สึกว่าเวลามองใครใส่ชุดว่ายน้ำแล้วโป๊อะค่ะหนูรู้สึกว่า
สวย
เออ
นึกออกไหมมันอยู่ที่ความรู้สึกของเราเวลามองค่ะหนูมองฝรั่งใส่ชุดว่ายน้ำหนูรู้สึกว่า ดีจังอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่บางคอมเมนต์มันก็เจาะลึกไปถึงผิวพรรณเอยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่พี่แต่ออกมาตอบดราม่าเรื่อง
รอย
อะไรนะ
แต่ ก้นแตก
ก้นลายเหรอ
ใช่ ที่พี่แต่ออกมาตอบแล้วอะ
ก็มันมีก้น
เราเจออะไร
เออเออ
ก็มันมีก้นลายก็ต้องลายอ่ะมันก็ทำไง
คือเขามาคอมเมนต์เหรอคะหรือว่ายังไง
ยังไงนะคะ
เขามาคอมเมนต์เหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อเป็นปกติค่ะแบบมันก็จะมีลูกช่างติ่งอยู่แล้วค่ะ
เออ
ปกติก็คือแบบว่าจะเท่าที่ดูจะไม่ค่อยได้ตอบโต้กับใครแต่คนเนี้ยคือแบบว่าตอบโต้เขาเลย
เลี้ยวซ้ายมาเจอที่แฝด
ใช่เหรอใช่ก้นลายใช่ไหมก็ เออ เหมือนเราแค่บอกเขาว่าก็ทุกคนก็ ไม่มีใคร perfect <laughs> ใช่มันก็เป็นปกติเลยอยู่กับมันแล้วเราก็ภูมิใจกับมันเพราะว่าเราแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ รู้สึกโอเคกับมันแค่นั้นพอค่ะบางคนกังวลจนรู้สึก ไม่มีความมั่นใจ
อืม
เพราะว่าเสน่ห์ของทุกคนนะคะคือความมั่นใจเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไม่มั่นใจเราจะ พลังเราน้อยลงอะค่ะ เราจงมั่นใจค่ะว่าเราสวยค่ะ
เรามีความกังวลไหมเวลาเขาติมาอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าถ้าฉันจะถ่ายเซตต่อไปฉันจะต้องตุ้งตรงนี้ไหมหรือว่าฉันจะต้อง
เออเออเออ ต้องเออต้องจอน
เออต้องมีกังวลตรงนั้นไหม
คือเวลาเราลงรูปอะค่ะมันตุ้งกันหมดละค่ะอืม
เออ โอ้ย
อ๋อมันก็ตุ้งกันหมดแหละแต่หนูอะ ก็ลงวิดีโอให้ดูด้วย
อันเนี้ยมีหลักฐานยืนยันว่าของจริงเป็นอย่างนี้
เออ ว่าวิดีโอก็ไม่ต่างหรอกแต่ฉันก็ บางทีมันก็มีมุมที่มันไม่สวยบ้างแล้วก็มีปกติค่ะมันเป็นปกติมากเลยใครไม่ตุ้งวะ
แสดงว่ากระแตไม่ได้เสียเซลล์
นี่ถ้าไม่มีใครตุ้งนะแอปพลิเคชันน่ะไม่มีหรอกในโลกอ่ะ
เออ
เขาทำมาเพื่อพวกเรา ใช
อ่ะพี่แต่หนูขอเคล็ดลับหน่อยแบบ
่
เวลาเราแบบมีรอยมีลายแบบเนี้ยเรามีวิธีดูแลเคล็ดลับตัวเองยังไง
คือเราต้องตรงส่วนเราเวลาเราตรงเราต้องเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษที่รู้สึกว่าเสริมสร้างความมั่นใจให้กับกระแต
อ่าถ้าหนูเหรอ
เออ
อืมมันแล้วแต่รูปบางรูปก็ไม่ได้ตุ้งเลยเพราะว่ามุมได้แต่บางรูปตากล้องเขาก็ยืนแบบมุมเราดูหนาจังแล้วก็อาจจะมีเบาเบาบีบีบบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็ปกติ
เออ อ่า เออแต่ทั้งที่เราก็ผอมมากแล้วนะ
ใช่ค่ะไม่มันมีมุมค่ะมันต้องมีมุมช่วย
เออ
แต่ก็แบบเหมือนแบบอ่ะลงวิดีโอบ้างเดี๋ยวจะหาว่าเราตุ้งอย่างเงี้ย <laughs> แต่จริงๆมันก็มีตุ้งบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แต่ก็เป็นปกติค่ะหนูก็เป็นคนที่แบบ เหมือนคนทั่วไป
แต่ไม่ได้จุ้งจนเกินไปจนแบบว่าจำกระแตไม่ได้ใช่ไหม
ก็ดูในคลิปเอานะคะ
เออ
<laughs> เออในคลิปก็หุ่นก็ไม่ต่างอยู่
แต่มันไม่ทำให้เราเสียความมั่นใจใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เวลาคนมาเม้นแบบว่าพอลงรูปชุดว่ายน้ำที่ไรเม้นชม 90 แต่เม้นอีก10ก็คือแบบจับผิดนู่นจับผิดนี่อะไรอย่างเงี้ย
มาอีกแล้วเออ เออ
มันปกติค่ะมันไม่ได้เป็นรูปที่ อ่า น่าชื่นชมอะไรขนาดนั้นนะถ้าคนไม่ชอบอะค่ะเขาก็จะรู้สึกไม่ชอบอะ
อืมอืม อืมอืม
<laughs> เพราะว่าบางทีเราเป็นผู้หญิง บางทีเราอยู่ในประเทศไทยคนที่เขาแบบ รักนวลสงวนตัวหรือเขาก็จะไม่ค่อยพอใจในการที่เราลงรูปอะไรแบบนี้เขาก็จะมีการติเตือนอยู่แล้ว
อ๋อก็คือมีคน
ไม่งามอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกเสียใจเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาพูดถูกแต่หนูแค่รู้สึกว่า
อ๋อ
หนูเป็นสาวยุคใหม่หนูก็มีความมั่นใจเวลาไปทะเลหนูก็อยากจะแบบ โชว์หุ่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติอะค่ะ
อ่ะแล้วมันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ชอบเข้ามาเม้นตินู่นตินี่ติว่า
เออเป็นประจ
เราไม่โกรธแต่เราแบบกลับแบบแชร์ที่เคล็ดลับให้กับเขาอะ
ทำว่าถ้ามีคนติ
ใช่
จะยังไงอะไรเงี้ยหรอเมื่อก่อนแต่เป็นคนไม่มั่นใจตัวเอง
อืม
เลย <laughs> ไม่มั่นใจจริงๆเหมือนเราขึ้นเวทีเหมือนอุ๊ยดูมั่นใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งมีมุมมองใหม่ๆเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเองที่มามั่นใจตัวเองแบบเต็มที่ไปเลย
อืม เพราะว่า
ก่อนหน้านี้ก็คือก่อนออกบ้านเนี่ยนะหมุนแล้วหมุนอีกดูกระจกแล้วจะออกบ้านอยู่แล้วเนี่ยกลับมาเปลี่ยนกางเกงอีกอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่มั่นใจคือถามคุณแม่ดียังแม่บอกดีแล้วคือฉันก็ยังรู้สึกไม่ดีไม่มันเหมือนเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
ำอืม
นั่นคือความไม่มั่นใจแล้วมันทำให้เรากลายเป็น ไม่ได้เป็นตัวเองแล้วก็ลดเสน่ห์ตัวเองก็มีหนุ่มๆมาบอกว่าจริงๆเราเป็นคนไม่มั่นใจนะแล้วบอกเขารู้ได้ยังไงเขาบอกสลัดทิ้งไปให้หมดเลยบอกแบบมึงอะสวยแล้วแต่มึงไม่มั่นใจตัวเองบอกเราอะไม่ได้สวยเพื่อทุกคนแต่เราสวยเพื่อคนที่เขาเห็นความสวยเรา
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะคนที่มองไม่สวยก็ปล่อยมันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่ดูก้นกูดูเอวกูนี่เขาให้รู้สึกอย่างนั้นหนูก็เลยโอ้ทำไมเราไม่รู้สึกอย่างนั้นก็เลยเปิดโลกเลย
เออ อืม
ก็เลยรู้สึกใครจะว่าอะไรก็ช่างนี่กลายเป็นว่าเวลาเห็นคนแบบอวบๆมีเนื้อหน่อยลงชุดว่ายน้ำมันหมั่นเขี้ยวน่ารักออกทำไมเราไม่รู้สึกน่าเกลียดวะ
เออ
มันอยู่ที่มุมมองอะหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันก็สวยเท่าที่ฉันทำได้อะ
อืม แต่เหมือนแต่ก็ไม่ปล่อย
อัน นี้เพราะคำพูดของผู้ชายคนที่รักเราเขาพูดเราเลยเปลี่ยนความคิด
Yes <laughs> ใช่
โอ้ เออ
หนุ่มๆก็ที่เข้ามาก็มาแบบ เหมือนมาบอกอะว่าแบบ จริงๆอะเธอเป็นคนโอเคมากเลยแต่เธอไม่มั่นใจตัวเองมันเลยขาดเสน่ห์สุดท้ายแล้ว คนที่มีเสน่ห์คือคนที่มั่นใจในตัวเอง
อืมกำแพงตรงนั้นก็เลยพังทลายไปเลย
อืม
ใครจะว่าอะไรก็ไม่สนค่ะ
ก็เลยเป็นกระแตวันนี้
ฉันสวยบอกอย่างเดียว
<laughs> ชอบ
<laughs> ก็อยากบอกทุกคนไม่ได้บอกตัวเองหรอก
เออ
เพราะหนูเชื่อว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนที่เป็นแบบแต่แบบไม่มั่นใจตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายด้วยนะ
เออ อ่ะแต่เวลาเราลงชุดว่ายน้ำมากๆมันมีแบบว่าประเภทคนมาคุกคามมะ
ปกติค่ะมีมาทุกวันตอนนี้ก็ยังมีค่ะ
ไดเรกหรือว่ายังไง
ทุกวันเลยไดเรกมาแต่ว่าตัวแต่เองเนี่ยอย่างที่บอกตลอดตลอดว่า
อ๋อ
IG แต่อะเป็นสาธารณะมากเพราะว่าคนที่เข้าไปใน IG แต่ได้ก็คือผู้จัดการแอดมินที่ดูแลลูกค้าเพราะว่าแต่มีขายของเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ที่ส่งเข้ามาแต่บางทีแต่ไม่ได้เข้าไปดูก็จะเป็นทีมงานเข้าไปดูเขาก็จะกิ๊ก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 หัวเราะกันเพราะว่าคนที่เห็นเนี่ยก็คือผู้จัดการเรา
อ่า อ๋อแสดงว่าผู้จัดการเป็นคนตอบโต้ไป
yes นางก็จะ save รูปเก็บไว้เองอะไรอย่างเงี้ย
มีส่งรูปมาให้ด้วย
ก็อยากจะบอกว่าไอ้พวกที่ส่งมาให้ทั้งหลายเนี่ยคือแต่ไม่ได้ดูหรอกคนอื่นดู
อ่าเรียบร้อยค่ะเจอวันนี้แล้วเขา
อย่างช่วงนี้แบบดาราหลายคนแบบโดนไดเรกขอซื้อแบบชุดชั้นใน
ที่โดน หรือว่า
เออ
หรือเส้นในที่เท้า
เต้นเออ
เออ
ตลกอ่ะอันนั้น
โดนไหมเราโดนไหม
หนูมีเยอะแยะแต่หนูไม่ค่อยแบบอยากจะพูดอ่ะ
หมายถึงหนูมีอะไรลูก
กูโดนเหรอ
หนูโดนเยอะแยะหรือว่าหนูมีอะไรเยอะแยะ หนูไม่อธิบายลูก
มันจะพูดออกสื่อยังไงให้ดูน่ารักก่อนนะนึกไม่ออก
หมายถึงว่าคนเข้ามาไดเรกขอซื้อชุดชั้นในซื้อ
ขอซื้อ
ซื้อผลลัพธ์
เส้นผมในที่ลับอะไรอย่างเงี้ย
ขอดมขออะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะก็เป็นพวกโรคจิตอะค่ะอืม
โอ้ย อืมอืมอืมตอบโต้เลยยังไง
แล้ว เราผู้จัดการตอบกลับยังไง
โอ้ยไม่ตอบก็บล็อก <laughs> แล้วไม่รู้จะไปตอบเขาทำไม
เออเขามีเสนอราคามาบ้างส่วนมากจะมีเป็นแพ็กเกจ
อยาก
อ่ามี เป็นธรรมดามากเลยค่ะเพราะเราลงรูปแนวเนี้ยสิ่งที่เราต้องเจอมันก็เราก็แค่ยอมรับกับมันอยู่แล้วถ้าเราลงรูปคอเต่าแล้วมีคนพวกนี้มาอันนี้ก็แปลก ใช่แต่อันนี้หนูก็แบบลงรูปเซ็กซี่แบบถี่มากก็เป็นธรรมดาที่เราจะเจอคนกลุ่มนี้ค่ะ
อืม อืมมันทำให้คาดหวังไหมว่าหลังจากนี้ไม่ต้องลงให้มันเซ็กซี่กว่าเดิมเพราะว่าเราทำไว้ดีแล้วรูปนี้รูปต่อไปเราต้อง
ต้องปัง
อืม
โอ้โห <laughs> จริงๆมีความคิดว่าอยากจะถ่าย อัลบั้มเซ็กซี่แบบ nude nude
แบบแค่เอามือปิดอย่างเดียวเหรอ
feel แบบฝรั่งแบบเหมือนแม่เจโรถ่ายอ่ะ
อ่ะเข้าใจที่เอามือปิดแล้วอย่างเงี้ยอย่างเดียวเหรอ
แต่ว่ากล้ามเนื้อแบบ muscle แล้วต้องแน่นกว่านี้อะค่ะ
เออ
ช่วงนี้หนูเอาจริงๆหนูว่าหนูก็กินเยอะนะมันก็มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะคะกล้ามเนื้อหนูเชื่อว่าคนที่ออกกำลังกายจะรู้ดีว่ามันมายากและไปง่ายที่สุดในโลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าช่วงไหนจะถ่ายเราก็จะลีนๆหน่อย
เออ
ต้อง firm นิดนึงก็อาจจะได้เห็นเพราะจริงๆคืออยากจะถ่ายรูปเซตเนี้ยไว้แปะบ้านใหม่ตัวเองค่ะ
อืมตั้งเป้าไว้เมื่อไหร่จะถ่าย
เรื่องของเรื่อง ก็คงประมาณต้นปีปีหน้า
อืมก็เสร็จบ้านใหม่พอดี60 ล้านเนอะ
ใช่ <laughs> หนูว่าเกินนะตอนนี้บานปลายมาก ใช
อ่ะพี่แต่เห็นล่าสุดความ
่
ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับ
ฝัน เป้าหมายบ้านเราเห็นเกือบ100 ล้านถึงไหม
อืม
พยักหน้าก็พอรู้
หนูอ่ะ ตอนนี้มันบานมากเลยอ่ะเพราะเราเหมือนฟุ้งสนุกกับการได้ทำบ้านอะหนูเชื่อว่าคนทำบ้านจะรู้มันไปเรื่อยอ่ะมันไม่หยุดแค่นั้นอ่ะ
จากตอนแรกเรามีงบเท่าไหร่ที่จะทำบ้านหลังเนี้ย
อ๋อในใจเหรอ <laughs> ตอนแรกมี50-60 ล้านเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้
โอ้
ตอนนี้ก็เกินไปแล้ว
ตอนนี้
มันต่อเติมเยอะมากขึ้น
ไม่ใช่แบบมีการผิดพลาดแล้วรื้อทางทำใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมคือเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อย
<laughs> ตอนนี้มีรื้อหนึ่งค่ะใช่รื้อบันได
ๆไม่ถูกใจ
<laughs> ยังไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนแรกทำเป็นบันไดธรรมดาตอนนี้บันไดเป็นบันไดวน
วนแล้ววน
เออแล้วคือตอนนี้มันแตะ100 ล้านหรือยัง
ก็หนูว่าอาจจะเกือบค่ะ
อ่า
เห็นอย่างห้องแล้วนั่ง
อุ้ย
ถ้ารวมเฟอร์นิเจอร์รวมอะไรไม่บ้านใหญ่มากบ้านหลังใหญ่มากเพราะว่าแต่ซื้อที่ดิน
เล่นละ
ที่มีบ้าน จัดสรรแล้วที่ดินมันเหลือเยอะอะค่ะก็เลยสร้างอีกหลังหนึ่งกลายเป็นตอนเนี้ยหนึ่งสามหลังอะค่ะ
อ่า
อยู่ในรั้วเดียวกัน
พื้นที่เดียวกัน
มันเลยเพราะว่าครอบครัวเราใหญ่มากค่ะ
อะไร
น่าจะ10 กว่าห้อง
อะไรมันถึงบานปลายเป็นร้อยเกือบ100 ล้านอ่ะ
เฉพาะที่ดินกับบ้านที่เขาจัดสรรมีอยู่แล้วตรงนั้นก็เกือบ20แล้วค่ะ
มีอยู่แล้ว
อ๋อ
สร้างใหม่อีก เฉพาะสร้างใหม่อีกแล้วมีสระว่ายน้ำมีบ้านหมา <laughs> บ้านหมาด้วย
เออ
ใช่แล้วก็มีแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรก็รวมๆกันหนูว่าเกิน
เก็บหมดเลยไหมน่ะ
<laughs> ก็ ขยันทำค่ะขยันทำเพราะว่าตอนนี้ก็ทำธุรกิจด้วยค่ะก็เหมือนโชคดีที่มีธุรกิจ ที่จะทำอยู่มันเป็นแบรนด์เครื่องสำอาง ก็เป็นอะไรที่ไปได้ดีมากๆเลยเหมือนสวนกระแสอะค่ะ คนอื่นอาจจะแบบ ช่วงโควิดรู้สึก
ซบเซาบ้าง
ซบเซาแต่เราโชคดีหรือเราขยันด้วยแหละหนูว่าหนูขยันมากหนูเป็นคนแบบทำงานตลอดแทบจะ24 ชั่วโมงวันหนึ่งหลับแค่3-4 ชั่วโมงใช่ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ทำทุกอย่างเลย
ตอนนี้
<laughs> ใช่
บ้านกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่แต่ที่สร้างต่อ
อุ๊ย30%เองค่ะ
โอ้โห30จะไป100
โอ้
ล้านแล้วมึง
ต้องเตรียมไว้อีก100 อ่ะ
อุ้ยมันต้องเกินเลยดิ
จริงพี่ยิ้มร้อยหนึ่ง
ไหว
30%เอง ใช่ประมาณ30%เองตอนนี้ <laughs> ตอนแรกอาจจะเสร็จอีก3-4 เดือนแต่ตอนเนี้ยมันเติมไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่าน่าจะเขาบอกว่าปลายปีเนอะลูกเนาะปลายปีน่าจะเสร็จ
อุ้ยทำขนาดนี้อันนี้จะใช้เป็นเรือนหอของเราเองเลยไหมหรือว่ายังไง
อาจจะเป็นไปได้
เออเพราะเราทำบ้านตามใจเราหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
<laughs> เออค่ะ เป็นบ้านที่อยากได้นะคะแต่ว่าด้วยพื้นที่จำกัดเนาะแล้วเราก็อยู่ในกรุงเทพ จริงๆอ่ะหนูเป็นคนเหนือ
อืม
ถ้าถามว่าอยากอยู่ไหนถ้าบ้านป่ายอยากก็อยากปีกไปอยู่เหนือเพราะว่าอากาศเอยอะไรเอยแล้วก็ คือถ้าอยู่ภาคเหนือบ้านหลัง10 ล้านนี่คือวังอะ <laughs> นึกออกไหม
อ่า เขาเรียกว่าไอ้นั่นปราสาทแล้วปราสาทแล้วอะ
ถ้าเรา
เรียกว่า
คฤหาสน์
มันคืออิสวังอะแต่พอมาอยู่กรุงเทพ10
เออ
ล้านก็จิ๊ดรีด
เออ
ถ้าเรามีเงินเก็บเราก็อยากไปสร้างที่ภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราต้องทำงานกรุงเทพไงหนูก็ต้องอยู่นี่ใช่ โอเคฮะ
เอา ไหมเคที่
ไม่มี
ไม่มีแล้ว อากระแตฝากธุรกิจของเราที่แบบว่าสวนกระแสนิดนึงตอนจบ
อ๋อค่ะ ก็หนูทำตอนนี้แบรนด์ Katie Cosmetic นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะได้เห็นบ้าง เพราะว่ากระแตจะแบบ ลงคลิปใน IG ในช่องทางสื่อตลอดเวลาก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าให้กำลังใจแล้วก็เปิดใจกับสินค้าเรา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย แล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้เรานะคะ เพราะว่าตอนนี้แต่ก็เตรียมทำผลงานเพลง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานละครด้วยที่ตอนนี้ถ่ายอยู่ทางช่อง8ละครเรื่องมัจฉาอันดานะคะ ก็เป็นนางเงือก นางเงือกสาวพราวเสน่ห์ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ผลงานเยอะ ยังไงใครเห็นผลงานกระแตก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนกันด้วยแล้วกันนะคะ